ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม <coughs> เสียงแหบเสียงแหบ ฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจ๊อบเป็นเกมเมอร์ครับผมและก็อยู่กับผมจ๊อบนะฮะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition นะครับผม เหมือนเดิม Hunger Game part ที่2นะฮะ นะฮะก็เพิ่งเข้าเมื่อกี้เลย เนี่ย ก็ glowstone มาทำ <laughs> ยืนไม่ตรงจุดกลางเลยนะแบบไม่มีปิดไว้แบบแล้วแต่จะเดินถ้าเดินตกปุ๊บก็จะมาอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรแบบนี้นะฮะ ฮะรอฮะ2 นาที1 นาทีครึ่ง1 นาที 30 วิ อยู่ตรงกลางก็ไม่ได้นะต้องยืนอยู่แบบ ระหว่างสี่อันเนี้ย แปลกเนาะ ฮะ อาร์ม5 Service นะ You carry heater X TR Black Santa สเต็ปเดิมครับ เข้าป่า เข้าป่าเข้าดงนี่แหละ แบบนี้แหละโดนใจสุดๆวิ่งออกหลังฮะขึ้น หาทางขึ้นให้ได้ปีนต้นไม้ขึ้นก็ได้ปีนขึ้นจนกว่าจะขึ้นไปด้านบนนู้นน่ะ นะฮะถ้าขึ้นไปบนนู้นก็ถือว่ารอดแล้วนะจริงๆ บางคนมันก็ใช้วิธีที่เร็วกว่ากระโดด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 นะฮะ ที่จริงกระโดดเร็วกว่าว่ายเยอะเลยนะบางคนก็ว่ายเร็วกว่านะฮะ30 วิ30 วิ 30 วิ Black Santa is in the house อะไรวะ Fuck O K T M อะไรวะ 4 3 2 1 ไป โอ้โหลืมไปว่าเสียบสายชาร์จแบตไปด้วยเล่นไปด้วย ขึ้นที่สูงก่อน ขึ้นที่สูงก่อนได้เปรียบ ชิบหายแล้ว ชิบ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 ขึ้น ดีนะทุบพวกอันนี้ได้อยู่ ชิบ ชิบหายแล้ว ไปไปไปชิบหายแล้วไปไปไปรีบขึ้น โดนตีไปครั้งหนึ่งฮะเสียวหลังเลย โอ้โห ชิบ โดนเยอะเลย มายัง โอเค ว้า โอ้โห VIP โอ้โดน VIP ฆ่าตายฮะโอ้โหตายกันละนาวเลยฮะ โอ้โห อะไรจะโหดปานนั้น เจ๊ไหม นี่ไงไอ้ตรงที่ผมเข้ามูนไลท์ เล็ก เข้าแน่ทัน เอาเฮ้ย ไอ้ด่านนี้นี่วะ ใช่ไหมใช่ไหมเช็คก่อนใช่ไหม ใช่ไหมโอ้ใช่จริงด้วยฮะไอ้ด่านเรือ ที่ผมเล่นใน EP ที่แล้วนะฮะ ใน part หนึ่งนะฮะ โอ้ปวดหลัง ถ้าถอดสายชาร์จแบตออกถอด หวังว่าเสียงคงจะไม่มีตืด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 อะไรนะ ขอดูก่อนนะ เทคหนึ่ง อะไรวะ ผมไม่เข้าใจนะไอ TR เนี่ยมันคืออะไร ลงท้ายด้วยคำว่า TR นะ รู้จักแต่ THTR ไม่รู้จักนะฮะ อยากเขียนภาษาไทยมากเลยตอนนี้ ปึ๊บ เนี่ยพิมพ์ก็ไม่ได้เหมือนเดิม วัน ไปแล้ว นะ เอ้ย ถ้าเซิร์ฟค้างอัวไม่อยู่นะฮะอัวไป โอ้ยเรือลำเดิม เรือลำเดิมเรือลำเดิม โอ้ว่ายน้ำออกได้วะ นานไงเอาแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว มาเอากล่องตรงนี้ก่อนตรงที่ผมสู้กับใครวะใน ไอ คลิปที่แล้วใครวะ อุ้ย first kill แค่เสียงชี้ชี้ชี้ผมก็ตกใจแล้วฮะ ใส่หูฟังอยู่ <laughs> นะฮะ ว่าทำไมไอเปิดกล่องไม่ได้ ทุบไอก็ไม่ได้อะไร โอ้ไอไล่นี่วะ ไล่อยู่ไล่อยู่ไอไล่อยู่ ไอไล่อยู่นี่วะ ไอไล่อยู่นี่วะไอไล่อยู่นี่วะ เอ้ยเดี๋ยวกิน ขวานได้ขวาน ฟาดฟาด ไปไกลสิไปไกลสิลงไปทำไม ลงไปยังไงมันก็ต้องขึ้นมาเอาอากาศหายใจอยู่นี่ นี่ยังไม่ตายด้วย ยังไง มีการ กิน ทำไร ทำไร ทำไรทำไรทำไรเรียบร้อยครับ เสร็จไปหนึ่ง เย้อุ้ย deathmatch deathmatch เราจะตายอีกไม่ได้แล้วฮะตอนนี้ผมขอจัดของแป๊บนึง โอ้โหชุดทองทั้งนั้นเลย ถือขวานด้วยดีกว่าขวานแรงกว่า ขวานเหล็กโหดกว่าฮะ เฮ้ยโอ้โห อยู่ยังไงเนี่ยอยู่ยังไงเนี่ยอยู่มายังไงเนี่ยอยู่มายังไง นะอยู่ซะเนียนเลย โอ้ของเยอะของเยอะนะของเริ่มเยอะแล้ว นะฮะ ของเก็บใส่กล่องก่อนฮะเดี๋ยวตายก่อน เอาเฮ้ยของบั๊กเหรอ แต่งตัวก่อน นี่กางเกงเหล็กกางเกงเหล็ก โอเคไปก่อน ขึ้นก่อนขึ้นก่อน อยู่ไม่ไล่อยู่ไม่ไล่ แถวนี้ได้เอ้ย5 minutes remaining เราต้องอยู่รอดให้ได้ฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะเรามีอะไรบ้างเช็ค รองเท้าหนัง เอารองเท้าทองมา เสร็จ เนื้อ ขอบคุณ ขึ้นบ้าน โอ้โห โอ้โห ทางทะลุอีก ถ้าเข้าไปเจอคนเนี่ยผมอึ้งเลยเนี่ย ตอบตามตรงอึ้ง อึ้งแน่นอน อึ้งแน่นอน เอ้ย กล่อง โอ้ ขอบคุณสวรรค์ สวรรค์ สวรรค์ช่วยกูแล้ว สวรรค์ช่วยกูแล้วฮะ แต่ไม่มีลูกธนู ชิบหายแล้ว โอ้ ถ้าผมมีลูกธนูนะ มันสอยหมดอะ เอาดิ แต่มันไม่มีลูกธนูฮะ เดินหาก่อน อย่าเสี่ยง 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 อย่าเสี่ยงฮะ อย่าเสี่ยง ไปอยู่กลางน้ำก่อนก็ดีฮะ มันค่อยตามมาไม่ได้ไง ถ้าโดนธนูก็จบฮะ อยู่กลางน้ำแม่งเลย ถ้าเราฆ่าใครได้ พยายามอย่าบุก แต่ถ้ามีธนูเนี่ยบุกได้แน่นอนฮะ ผมสอยหมดนะ ไอ้ลอง pickaxe ช่วยชีวิตฮะ เอาเฮ้ย เหลือตู้คนเดียวเหรอ 3 minutes เฮ้ย เดี๋ยว เหลือตู้คนเดียวเหรอ ไม่มั้ง มีคนเหลืออยู่เยอะ ผมว่า อย่าบอกนะว่านี่ข้าเป็นผู้รอดชีวิต โอ้โห ดูมัน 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 ดูมันคิวเอา แล้วเหลือ โอเคฮะ รอฮะ ทิ้งของ ปรับ ทิ้งของก่อนนะ ของไม่จำเป็นทิ้งไปฮะ เอานี่มาก่อนนะ รอ ไปกี่นาที อุ้ย 6 นาทีเลยเหรอวะ แม่ง ยาวชิบหายเลย อุ้ย 2 ดูผิด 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 นี่ไง ดูผิดจริงด้วย เฮ้ย 3 นี่ ตรงนี้ โอเค 2 นาที เราจะรอดหรือว่าตกลงลาวาเหมือนกับคลิปที่แล้ว เราจะรอดหรือไม่ หวังว่าเสียงคงพอดีแล้วนะ นี่ผมปรับก่อนแป๊บนึง โอเค เสียงเกมคงพอดีนะฮะ ช่วงนี้เป็นหวัดนะ ตากแดดมากเกินไป อ้าว เฮ้ย เลื่อนปุ่ม แป๊บนึง เดี๋ยว คลิปนี้ผมว่าพอแค่นี้ก่อนนะมันขึ้นแบตเตอรี่ร้อน มันขึ้นแบตเตอรี่ร้อนนะฮะ เดี๋ยวผมขอจบตอนนี้ก่อนเดี๋ยวผมเข้า deathmatch ตายใน deathmatch ก่อนนะฮะ แบตเตอรี่ร้อนฮะ แบตเตอรี่ร้อนฮะ เครื่องนี้มันเตือนว่าแบตเตอรี่ร้อนได้นะฮะเนี่ยโอ้โหโคตรร้อนเลย มือผมอุ่นด้วยไงมันก็เลยไม่รู้สึกไง แต่ที่จริงร้อนนะฮะร้อนจริงเลย โหร้อนมากอ่ะ เดี๋ยวจบตานี้ก่อนขอจบตานี้ก่อน ขอจบตานี้เอาสั้นๆแล้วกันคลิปนี้ไม่ยาวนะฮะ มีกล่องครับปะกล่องครับกล่องครับ ไม่มีถ้างั้นหลบในนี้ก่อน ลาดตระเวนอยู่ด้านบน 4 3 2 1 protection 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แดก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 กูแดกได้ ทำไมทำไมทำไม กินก่อนกิน ตัวต่อตัวไว้ โอ้ยโอเค นะฮะ สั้นๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขออนุญาตไปเช็คแบตเตอรี่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับ